ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มคอมเมนต์นะครับใน Facebook นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับแล้วต้องการจะให้มีคนมาคอมเมนต์นะครับเพื่อใช้โปรโมทนะครับหรือว่าคอมเมนต์เนี่ยเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของโพสต์นะครับ ก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์ก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับจะมั่วก็ได้นะครับแต่ว่าต้องจำอีเมลแล้วก็รหัสผ่านไว้ด้วยนะครับ เราก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างกันด้วยนะครับ2ช่องตรงนี้แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถ สมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมาเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับ สำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาเพิ่มคอมเมนต์นะครับใน Facebook นะครับคุณผู้ชมก็คลิกมาที่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับวันนี้เราจะเลือกเป็นโปรโมชั่นเทศกาลสงกรานต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่บริการต่อเลยนะครับ วันนี้เราจะเพิ่มคอมเมนต์ก็เลื่อนมาที่ด้านล่างตรงนี้แล้วก็เลือกมาที่เพิ่มคอมเมนต์คนไทยแบบกำหนดเองนะครับก็เลือกได้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับ เราก็มาที่โพสต์นะครับที่เราต้องการจะเพิ่มคอมเมนต์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์ด้านบนตรงนี้เลยนะครับโพสต์ที่ใช้นะครับต้องเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับ แล้วก็นำลิงก์กลับมาวางเลยนะครับ ในส่วนปริมาณตรงนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะมาใส่ที่ช่องคอมเมนต์นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือ1บรรทัดต่อ1คอมเมนต์นะครับอันนี้ขั้นต่ำอยู่ที่10คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตไปใส่คอมเมนต์ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ใส่คอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ได้ใส่คำว่าเท่มากนะครับไปที่10คอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมก็จะใส่คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องซ้ำกันแบบผมก็ได้นะครับ พอเราใส่คอมเมนต์กันเรียบร้อยเนี่ยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อกันเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับเราบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็จะเป็นบริการนะที่เราเลือกมานะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยพอถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องนะครับยอดคอมเมนต์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับอะไรเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรยังไม่รู้วิธีการในการเติมเงินนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ ช่องทางนี้นะครับคุณผู้ชมก็แค่มาใส่จำนวนเงินนะครับที่เราต้องการเติมด้านล่างนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่1 บาทเองนะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับ เขาก็จะมี QR code นะครับขึ้นให้เราสแกนกันแล้วนะครับหรือจะบันทึกไปสแกนก็ได้นะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนะครับแล้วพอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมานะครับ มาแนบด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet นะครับแล้วก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับ อันนี้ช่องทางนี้นะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับก็ มีเป็นการสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินนะครับด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยังไม่มีคอมเมนต์นะครับที่เราใส่เข้ามานะครับเดี๋ยวจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดคอมเมนต์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้นะครับคอมเมนต์ของเราเนี่ยก็ยังไม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็อย่างที่บอกไปในเว็บไซต์นะครับว่าตอนนี้ระบบกำลังรอดำเนินการนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอกันไปสักครู่เลยนะครับในระหว่างที่รอนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับของคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตนะครับตัดภาพไปตอนที่ยอดคอมเมนต์ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะครับยอดคอมเมนต์ของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นคำว่าเท่มากเนี่ยมาที่6คอมเมนต์กันแล้วนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่คอมเมนต์นะครับตอนนี้ยอดคอมเมนต์ก็จะขึ้นมาครบกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆนะครับผมก็ได้นั่งรอไปไม่ถึง5นาทีเลยนะครับตอนนี้ยอดคอมเมนต์ก็ได้ทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับพอยอดคอมเมนต์ขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ เราก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับ คุณผู้ชมก็แยกอัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานนะครับ ก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ เราก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับ2ช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อแอดมินก็ได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ